ก็อันนี้นะครับจะรีวิววงจรปรับรอบนะครับ ใช้กับไฟ DC หกถึงสิบสอง โวลต์นะครับผม ในชุดก็จะมีสายมาให้ มีสวิตช์สองอันนะครับสำหรับกดหมุนขวาหมุนซ้ายนะครับผม นี้ตัวปรับความเร็วรอบนะครับ ก็ เริ่มต้นอันนี้มอเตอร์นะครับ เดี๋ยวจะลองต่อให้ดูก่อนนะครับ ก็อันนี้ต่อสายมอเตอร์ก่อนนะครับ ก็จะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ มอเตอร์นะฮะ อันนี้มอเตอร์ผมก็ไม่ได้มีขั้วอะไรก็ยัดๆเข้าไปเลยนะครับ ฟึบ ก็ไข ฟึบ โอเค ยึดเสร็จแล้ว นี่ก็ จะใช้กิ๊บหนีบเอานะครับ เพื่อความรวดเร็ว ขั้วบวกอันที่สองนะครับหนีบที่ขั้วบวกไว้ก่อนนะฮะ ก็หนีบที่ขั้วบวกของแบต นี่ก็ลบ อันนี้ก็สายขั้วลบนะครับ แล้วก็หนีบเข้ากับขั้วลบนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ถ้าติดก็จะมีไฟแดงโชว์สถานะนี่นะฮะ ทีนี้เราก็มาดูมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ก็ยังไม่หมุนนะฮะ เราก็ลองปรับรอบดูก่อนนะครับ ว่าหมุนไหม ไม่หมุนอะไรทั้งนั้นนะครับ ถ้าจะให้หมุนเราก็ลองกดปุ่มนะครับ นี่สีเขียวหมุนทวนเข็มนะครับ เห็นไหมเอ่ย สีเขียวหมุนทวนเข็ม สีแดงหมุนตามเข็ม นี่ครับ สีแดงหมุนตามเข็ม สีเขียวหมุนทวนเข็ม สวิตช์อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์แบบกดค้างถึงจะทำงานนะครับ กดติดปล่อยดับนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ เรื่องรอบ อย่าลองอันนี้แม็กซิมัมรอบให้ดูก่อน นี่ครับ รอบปี๊ดขึ้นเห็นไหมฮะ อ่าทีนี้เราจะให้รอบลดรอบลงก็ลดลงได้นะครับ อันนี้ต่ำสุดบิดต่ำไปเราต้องบิดขึ้นมาหน่อย นี่ก็รอบช้าๆนะครับสำหรับใครที่จะไปปรับรอบแล้วให้หมุนซ้ายหมุนขวาก็แล้วแต่เลยครับผมตัววงจรรับกระแสได้ไม่เกินสิบแอมป์นะครับโอเคขอบคุณครับ